เชื่อว่าหลายคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ สามารถเรียกตัวเองได้ว่าเป็นเกมเมอร์ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง การเล่นเกมทำให้เรามีความสุข มันทำให้เราสนุกไปกับสื่อบันเทิงรูปแบบนี้ได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงโดยที่ไม่รู้สึกเบื่อ พอจบเกมนี้แล้วก็ไปเล่นเกมโน้น พอเคลียร์เกมโน้นก็ไปหาเกมใหม่มาเล่น เป็นแบบนี้วนไปเรื่อยๆ แต่ก็ยังมีเกมเมอร์อีกจำนวนไม่น้อยที่กำลังรู้สึกว่าทำไมการเล่นเกมมันไม่ spark joy เหมือนเคย ทำไมเราเสียเวลาไปกับการเลือกเกมมาเล่นมากกว่าการนั่งเล่นมันจริงๆ แล้วพอเลือกเกมได้ ทำไมเราถึงเลิกเล่นเกมเหล่านั้นไปกลางคันอยู่บ่อยๆ ถ้าคุณกำลังสงสัยหรือกำลังตกอยู่ในสถานการณ์รูปแบบนี้ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันว่า ความรู้สึกเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับเกมเมอร์อย่างเราได้ยังไง แล้วมันเป็นไปได้ไหมที่จะกลับไปมีความสุขกับการเล่นเกมให้ได้เหมือนก่อน เพราะนี่คือสารานุเกม ตอน เมื่อเกมเมอร์หมดไฟต้องทำยังไงให้
Flame on! What were you doing over there?
Just a little surprise for our player.
What? Whatever, we gotta move.
การจะหาคำตอบให้กับเรื่องนี้ได้ เราก็ต้องเข้าใจแก่นแท้ของวิดีโอเกมกันก่อน เกมก็คือสื่อบันเทิงที่จะทำให้เรารู้สึกหย่อนใจได้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ไม่ว่าจะด้วย gameplay ที่สนุก กราฟิกที่สมจริง บรรยากาศที่สวยงาม หรือการนำเสนอเนื้อเรื่องที่น่าติดตาม และองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดที่เกมสักเกมจะถูกยอมรับจากเราในฐานะผู้เล่นว่าเป็นเกมที่ดีได้ มันก็ต้องทำให้เรารู้สึกได้ถึงพัฒนาการหรือความสำเร็จได้เรื่อยๆ ระหว่างที่เล่นตั้งแต่ต้นจนจบ เช่นการได้ skill ใหม่หลังจากโค่นบอสลงได้สักตัว หรือการได้เห็นว่าชื่อของ side quest ที่เราพยายามตามเก็บอยู่นานสองนาน มันจบลงแล้วถูกจัดให้ไปอยู่ในหมวดของ quest ที่สำเร็จได้เสียที สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นปัจจัยที่จะทำให้ผู้เล่นรู้สึกได้ว่า วันเวลาที่เราใช้ไปกับเกมนั้นๆ มันคือช่วงเวลาที่ถูกใช้ไปอย่างมีคุณค่า แต่ถึงอย่างนั้น บางทีเกมที่ดีในมุมมองของแต่ละคนก็ไม่สามารถเหนี่ยวรั้งให้เราเล่นมันไปจนจบได้เหมือนกัน สำหรับบางคนมันอาจเป็นเพราะภาระหน้าที่หรือเหตุผลส่วนตัวต่างๆนานาที่ทำให้พวกเขาไม่มีเวลาให้กับการเล่นเกมได้เหมือนก่อน ในขณะที่บางคนก็อาจทนกระแสไม่ไหว ขอผละไปเล่นเกมใหม่ที่เพิ่งออกก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นเกมนี้ต่อ แต่ก็จะมีบางคน และอาจจะหลายคนที่แม้จะมีเวลาให้กับการเล่นเกมนั้นๆเท่าเดิม แต่ตัวเกมก็ไม่สามารถรักษามาตรฐานของตัวเองไปตลอดรอดฝั่งได้ อย่างเช่นช่วงต้นเกมมันอาจสนุกจนแทบหยุดเล่นไม่ได้ แต่พอผ่านมาถึงช่วงกลางเกม อะไรๆมันก็น่าเบื่อขึ้นผิดหูผิดตา จนทำให้หลายๆคนเริ่มรู้สึกว่าการพยายามเล่นเกมเหล่านั้นให้จบ มันเป็นเหมือนกับหน้าที่มากกว่าที่จะเป็นการใช้เวลาไปอย่างเพลิดเพลินเหมือนก่อน พอความรู้สึกแบบนั้นเริ่มก่อตัวขึ้น มันก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะทำให้หลายๆคนหยุดเล่นเกมนั้นๆเข้าสักวัน แล้วก็ไปหาเกมใหม่มาเล่นแทน เพื่อทำให้ความรู้สึกดีๆที่เคยมีกลับมาอีกครั้ง จริงอยู่ที่การเปลี่ยนไปเล่นเกมใหม่อาจทำให้ความรู้สึกเบื่อหน่ายจากเกมเก่าหายไป แต่สำหรับบางคนเกมเก่าๆที่เล่นไม่จบเหล่านั้น มันจะกลายเป็นตะกอนในใจบางอย่าง เหมือนอนุสาวรีย์โฮปเวลที่มีแต่เสาตอม่อตั้งอยู่ในหัวของเราแบบนั้นตลอดไป ยิ่งถ้ามันเป็นโฮปเวลที่เราเคยใช้เวลากับมันไปเป็น10หรือเป็นร้อยชั่วโมง การห่างหายจากมันไปนานขึ้นนานขึ้นความรู้หรือความถนัดที่เราเรียนรู้มาเพื่อเล่นเกมนั้นๆให้ชำนาญก็จะค่อยๆกลายเป็นความทรงจำที่จางหายไปเรื่อยๆ จนบางทีหนทางเดียวที่จะกลับไปเป็นคนเก่งคนเดิมได้ก็มีแต่ต้องเริ่มเล่นเกมนั้นใหม่ตั้งแต่ต้นเท่านั้น สำหรับจุดนี้บางคนอาจเลือกที่จะเจ็บแต่จบคือเล่นไม่จบก็ช่างมันไปสนุกกับการเล่นเกมใหม่เปลี่ยนไปเรื่อยๆก็ไม่ใช่ปัญหาแต่กับบางคนการจำต้องหยุดเล่นเกมสักเกมทั้งที่อยากเล่นมันให้จบอาจเป็นช่องทางที่ทำให้เกิดความกลัวขึ้นมาอีกอย่างก็คือถ้ากลับไปเริ่มเล่นใหม่แล้วคราวนี้ไปจอดแถวๆที่เดิมอีกล่ะมันจะไม่ยิ่งเสียเวลาเข้าไปใหญ่เหรอ แล้วเสียงจากตัวฉันอีกคนก็จะบอกว่าแต่ถ้าไม่เล่นใหม่ให้จบมันก็จะเป็นแผลในใจเราแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับเกมแล้วเกมเล่ามันจึงกลายเป็นหนึ่งในสาเหตุที่การเล่นเกมเป็นกิจกรรมที่ไม่ spark joy สำหรับผู้เล่นกลุ่มนี้ไปโดยปริยาย พอเข้าใจแล้วว่าความสนุกของการเล่นเกมมันอยู่ที่ตรงไหน ประกอบกับรับรู้ถึงสาเหตุของการจำใจต้องทิ้งเกมสักเกมไปกลางคันทั้งที่อยากเล่นให้จบกันไปแล้ว ต่อไปเราจะมาพูดถึงวิธีการจัดการกับปัญหานี้กันบ้าง แต่เอาเข้าจริงๆ จะใช้คำว่าวิธีก็คงไม่ถูกต้องนัก เพราะคนเราทุกคนล้วนมีความรู้สึกนึกคิดและอยู่ในสถานการณ์ที่แตกต่างกัน เอาเป็นว่าสิ่งที่เราจะแนะนำต่อไปนี้เป็นแนวทางสำหรับเลือกใช้ที่จะทำให้คุณกลับไปเล่นเกมที่ถูกพักไว้ให้จบให้ได้ก็แล้วกัน แนวทางแรกฟังดูอาจเป็นเรื่องง่ายๆที่ทำได้ยาก แต่ขอให้เชื่อเถอะว่ามันมีโอกาสได้ผลจริงๆ นั่นก็คือเปิดเกมที่ค้างไว้มาเล่นเถอะ จะเล่นแค่1ชั่วโมง ครึ่งชั่วโมง หรือสัก 5-10 นาทีก็ยังดี เพราะแม้ว่าคุณจะใช้เวลาไปกับมันแค่วันละไม่กี่นาที แต่คุณก็จะเหมือนกับเป็นเต่าที่ค่อยๆเดินไปหาเส้นชัยทีละนิดทีละนิด ดีกว่าเป็นกระต่ายที่หยุดนอนอยู่กับที่ไปวันๆ การเล่นเกมวันละนิดวันละหน่อยแบบนี้ นอกจากที่มันจะทำให้เราไม่ลืมเรื่องราวหรือเทคนิคต่างๆที่เรียนรู้มาระหว่างทางแล้ว มันยังทำให้เรารู้สึกว่าการเล่นเกมนั้นๆให้จบไม่ใช่ภาระหน้าที่ที่หนักหนาอะไรมากมาย เพราะมันก็ใช้เวลาแค่ไม่นาน แล้วถ้าเกมออกแบบมาดีพอ เราอาจเดินผ่านจุดที่เกมมันดำเนินไปอย่างน่าเบื่อได้สักวัน แล้วตอนนั้นเราก็จะอยากไปใช้เวลากับมันมากขึ้นเอง แต่ถ้าแนวทางนี้ยังฟังดูทำได้ยาก เราก็มีแนวทางที่ 2 และ 3 ที่จะมาแนะนำให้คุณได้ลองใช้ควบคู่กันไปด้วย Save ก็คือไฟล์ที่เป็นตัวเก็บข้อมูลว่าเราเล่นเกมไปถึงด่านไหนแล้ว หรือทำ quest ไหนเสร็จไปแล้วบ้าง ซึ่งนี่ก็จะเป็นแนวทางที่เราจะสามารถเอามาใช้กับตัวเองได้ ถ้าเราตีความหมายของการ save เป็นการจดบันทึก โอเค มันอาจจะฟังดูน่าเบื่อ แต่ที่เราอยากจะแนะนำก็คือ คุณไม่จำเป็นต้องเขียนบันทึกเป็นย่อหน้า หรือเป็นสคริปต์ยาวๆเหมือนรายการนี้ก็ได้ ขอแค่ให้จดไว้ในสมุด ในคอม ในมือถือ หรืออาจเป็นไฟล์เสียงสั้นๆก็ได้ ว่าวันนี้คุณทำอะไรในเกมไปบ้าง แล้วถ้าเล่นครั้งต่อไปคุณจะทำอะไรต่อ เช่นจดไว้ว่าวันนี้เดินทางมาถึงหมู่บ้านนึง แล้วเจออาวุธชิ้นใหม่ เดี๋ยวคราวหน้าจะไปหาวัตถุดิบตรงป่าทางทิศเหนือของหมู่บ้านมาตีบวก แล้วค่อยไปล่าบอสที่พวกชาวบ้านบอกว่าอยู่บนเขาทางทิศใต้อะไรแบบนั้น แค่การบันทึกสั้นๆแบบนี้ก็จะช่วยให้คุณไม่ลืมแล้วว่า ครั้งล่าสุดเราพักเกมนี้ไว้ที่ตรงไหน ต่อให้ห่างหายไปสักพัก แต่ถ้ากลับมาอ่านหรือฟังบันทึกของตัวเองต่อปุ๊บ คุณก็จะมีจุดหมายในการเล่นเกมนั้นต่อไปทันที แล้วเราจะไปถึงฉากจบที่สวยงามอย่างที่เขาว่ากันได้ในที่สุด และแนวทางสุดท้ายที่จะเป็นตัวช่วยให้คุณได้ก็คือ พยายามติดตามข่าวสารหรือคอนเทนต์ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเกมนั้นของคุณในช่องทางที่คุณสะดวก ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ คลิปวิดีโอ นิตยสารไม่มีแล้วดิ หรืออ่านการพูดคุยกันของผู้เล่นใน community ต่างๆของเกม รวมถึงการอ่านและดูรีวิวของเกมนั้นๆจากหลายๆที่ หรือจากที่ที่ทำให้คุณตัดสินใจซื้อมันมาเล่นในตอนแรก ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดี ที่จะทำให้คุณอยากกลับไปเล่นเกมที่คุณหมดไฟจะเล่นต่อให้จบให้ได้เสียที แต่ถ้าที่สุดแล้วคุณยังรู้สึกว่าการเล่นเกม หรือเลือกเกมใหม่ยังเป็นเรื่องยาก บางทีอาจแค่เป็นเพราะเรากำลังมองการเล่นเกมเป็นหน้าที่ร่างกายและสมองคุณเข้าใจว่าถ้ามีเวลาว่างเราก็ต้องเล่นเกม เพราะการเล่นเกมเคยทำให้เรามีความสุข ซึ่งถ้าคุณกำลังตกอยู่ในสภาวะแบบนี้ เกมอาจไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดเสมอไป เราอาจแค่ต้องลองห่างจากมันไปบ้าง ลองไปทำงานอดิเรกอื่นๆดูบ้าง ไว้ให้ความรู้สึกว่าต้องเล่นเป็นความคิดถึงเมื่อไหร่ ก็ค่อยกลับมาเป็นเกมเมอร์เหมือนเดิมก็ได้ เกมเดิมที่คุณเคยชอบ มันก็จะรอคุณอยู่ที่เดิมนั่นแหละ และทั้งหมดนี้ก็คือสารานุเกมของเราในวันนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์กันคนละที หรือกด subscribe กันไว้ก็ได้สำหรับใครที่เพิ่งคลิกเข้ามา พวกเราคือ Online Station สถานีปลายทางสำหรับทุกคนที่ชอบเกม การ์ตูน และของเล่นทุกรูปแบบ และตอนนี้เรากำลังทดสอบระบบ 3 หน้าปกของ YouTube กันอยู่ ถ้าใครคลิกเข้ามาดูคลิปนี้จนจบโดยปกรูปแบบไหนก็พิมพ์บอกเราไว้ให้หน่อยก็จะเป็นการดี แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า หวังว่าจะได้เจอกันอีก สวัสดีครับ